นะครับวันนี้เราจะทำ Body Scan ด้วยท่านั่งนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนั่งอยู่ในท่า ขัดสมาธิสบาย มือวางไว้ที่เข่าครับ มือวางไว้ที่เข่า จากนั้นค่อยๆปิดเปลือกตาลงช้าๆ ปิดเปลือกตาลงช้าๆ กลับมาอยู่กับลมหายใจของตนเอง ปล่อยวางความรู้สึก ค่อยๆผ่อนคลายส่วนต่างๆของร่างกาย เรารู้สึกเบาสบายและผ่อนคลาย รับรู้ที่ลมหายใจเข้าออก สักสี่ห้าลมหายใจ เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก กลับมารับรู้สัมผัสที่ปลายจมูกข้างใดข้างหนึ่ง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกช้าๆ รู้สึกผ่อนคลาย และเบาสบาย อิ่มเอมและมีความสุข ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ลืมตาขึ้นช้าๆ กระพริบตาทีๆ กระพริบตาทีๆ จากนั้นกลับหลังหัน กลับหลังหัน แล้วนอนเป็นที่ปลาดาว นอนลงเป็นที่ปลาดาว ขยับหาพื้นที่ว่าง อย่าให้ร่างกายถูกสัมผัสกัน อวัยวะทุกส่วนแนบขนานกับพื้น รับพลังจากทุกสรรพสิ่ง แล้วค่อยๆ ปิดเปลือกตาลงช้าๆ ปิดเปลือกตาลงช้าๆ กลับมารับรู้ลมหายใจเข้าออกทุกขณะ ให้ร่างกายของเราได้พักผ่อน เราจะรู้สึกผ่อนคลาย เบา สบาย จากนั้น กำหนดความรู้สึก ไปที่คิ้วทั้งสองข้าง คิ้วที่ขมวดอยู่ ค่อยๆคลายออก เราจะรู้สึกผ่อนคลายที่คิ้วทั้งสองข้าง ไล่ความรู้สึกมาที่จมูก รับรู้ลมหายใจที่ปลายจมูกข้างใดข้างหนึ่ง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ไล่ความรู้สึกไปที่แก้มทั้งสองข้าง กล้ามเนื้อบริเวณแก้มที่กำลังเกร็งอยู่ ค่อยๆ คลายออก ให้รู้สึกผ่อนคลายและเบาสบาย ไล่ความรู้สึกมาที่ริมฝีปาก ริมฝีปากที่กำลังเม้มอยู่ ค่อยๆ คลายออก รู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย และมีความสุข ไล่ความรู้สึกมาที่แขนทั้งสองข้าง ที่กำลังวางอยู่ ขนานลำตัวของเรา ผ่อนคลายที่บริเวณฝ่ามือ และรับพลังความรักจากจักรวาล ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย อิ่มเอมและมีความสุข ส่งความรู้สึกไปที่แผ่นหลัง และสะโพก รับรู้แรงกดของน้ำหนักของแผ่นหลังและสะโพก ค่อยๆ ผ่อนคลาย ที่อวัยวะบริเวณนี้ รับรู้ความรู้สึกที่ขาทั้งสองข้าง รับรู้ถึงความตึงที่ขาและเท้า ขาและเท้าที่ตึงอยู่ ให้เราค่อยๆ คลายแรงตึงที่ขาออก ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เบา สบาย อิ่มเอมและมีความสุข ทุกคนกลับมารับรู้ลมหายใจเข้าออกอีกครั้งหนึ่ง จดจ่อกับการรับรู้ของลมหายใจ ขอบคุณขาทั้งสองข้าง ที่นำพาเราไปยังจุดหมาย และทำให้เราหยัดยืนได้อย่างมั่นคง ขอบคุณมือทั้งสอง ที่ทำแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณปาก ที่พูดด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ขอบคุณหู ที่คอยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ขอบคุณดวงตาที่ทำให้เรามองเห็นทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณร่างกายทุกส่วนที่รวมเป็นตัวเรา และขอขอบคุณลมหายใจของเราที่ทำให้เราได้มีชีวิตอยู่ เราบอกตัวเองว่าเราคือคนที่น่ารัก เรารักผู้อื่นและสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา บอกตัวเองว่าเราเป็นคนที่รู้เวลา รู้หน้าที่ มีจิตอาสา และแบ่งปันผู้อื่น ให้ทุกคนกลับมารู้สึก รับรู้ถึงลมหายใจของตนเองอีกครั้ง จดจ่อกับการรับรู้ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกช้าๆ รู้สึกผ่อนคลาย คุณครูนับหนึ่ง ทุกคนกลับมารับรู้ลมหายใจเข้าออกของตนเอง คุณครูนับสอง ทุกคนรับรู้ความรู้สึกที่ปลายนิ้วมือ นิ้วมือทั้งสองข้าง ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับ คุณครูนับสาม ทุกคนรับรู้ความรู้สึกมาที่ตา ค่อยๆเปิดเปลือกตาช้าๆ กระพริบตาถี่ๆ สี่ห้าครั้ง เพื่อให้ดวงตาปรับแสง คุณครูนับสี่ ทุกคนค่อยๆขยับร่างกาย พลิกตัวไปข้างใดข้างหนึ่ง ใช้แขนข้างใดข้างหนึ่งดันที่พื้น และพยุงร่างกาย และลุกขึ้นนั่ง และช่วยสะกิดเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆ ให้ทุกคนนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิที่สบาย ตัวตรง หลังตรง ลืมตาได้แล้ว ให้ยื่นมือออกมาข้างหน้าเล็กน้อย ยื่นมือออกมาข้างหน้าเล็กน้อย กำแบสิบครั้ง นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กำมือขึ้นมา และทุบไปที่ศีรษะเบาๆ ไล่ลงมาถึงที่ต้นคอ ที่หัวไหล่ ที่แขน และที่ขา ค่อยๆทุบ โอเค บิดเอวไปทางด้านซ้ายครับ บิดเอวไปทางด้านซ้าย นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกัน หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
บิดเอวมาด้านขวา นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ยื่นมือมาข้างหน้าจนสุด แตะไปที่พื้น นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ยืดตัวตรง ตัวตรงหลังตรง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผอ และเพื่อนเพื่อนทุกคน
โอเค สวัสดีครับ